ສະບາຍດີພໍ່แม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศนะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบิร์สุขุสุคนนะ คือมื้อนี้อันค่อยจะมาอ่าพวกเจ้าเบิ่งนะ ในการที่ผู้นำประเทศลาวค่ะนะผู้นำประเทศค่อยนี่แหละนะได้รับรางวัลผู้นำดีเด่นนะ ที่เพิ่งได้ผ่านมาบ่นานเองบ่โดนบ่นานนี่เองเนาะ ซึ่งค่อยจะมาให้อ่าภาพและกับวิดีโอมาเล่าเรื่องให้พวกเจ้าฟังเนาะพวกเจ้าอาจจะเข้าใจง่ายก่อนที่ค่อยเล่าให้พวกเจ้าฟังนะไปเบิ่งภาพและคลิปวิดีโอกัน
Aló. ولك الو.
คือค่อยต้องบอกเลยว่า อ่ารางวัลผู้นำดีเด่นเนี่ยนะ พวกเจ้าควรให้กับประเทศที่เขา อ่า มีสภาพชีวิตที่ดีนะ ที่ผู้นำเขาพาสร้างภาษานะ คือพวกเจ้าให้รางวัลเขามาแบบนี้หนนะและไอ้ที่มันเละเทะตุ้มเปะให้ชาติอื่นเขาทำสัมปทานไอ้ทั้งพื้นแผ่นดินเนี่ยนะนะ แต่ว่าประชาชนยังทุกข์คือเก่าหั่นนะ เมื่อก่อนนั้นทุกข์ยากแม่นบ่เดี๋ยวนี้อันทุกข์ง่ายนะเปลี่ยนมาแล้วนะ และการถนนหนทางแก้ไขถนนหนทางด้วยการนั้น นี่เอาดินก้อนใหญ่มาจิ้มถมไว้แล้วก็แล้ว มันคงที่ก้อนหินเม็ดน้อยบ่นะ เฮ็ดแบบผักซีโรยหน้าตลอดนะ เส้นทางที่สำรวจนี่ก็คือเส้นทางบ้านเสียงเงินเด้อแขวงหลวงพระบางเนาะซึ่งได้รับการแก้ไขไปแล้วนะก็คือเอาหินลูกใหญ่ไปถม <laughs> เนาะเฮ็ดพอผักซีโรยหน้านะบ่ทันได้แก้ไขแบบอ่า ให้มันได้มาตรฐานคือว่าปูยางแล้วเฮ็ดทางดีๆหั่นเดี๋ยวเขาก็มาอ้างว่าเป็นเพราะหน้าฝนบ่สามารถเฮ็ดหยังได้นะพอหน้าฝนก็ผ่านไปแล้วแหละเพราะว่าเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางสำคัญเส้นทางหลักๆที่เขาเที่ยวเที่ยวขึ้นทางภาคเหนือเนาะ หลายเส้นทางแล้วยังคาดเป้เพอยู่แบบนี้นะ แถมบ่พอถ้าเบิ่งการแก้ปัญหาของนี่อ่าที่อุทกภัยน้ำท่วมนี่เนาะที่หลายๆประเทศมาช่วยเหลือนี่ ถ้าเบิ่งเด้อนะ ว่าจะแก้ไขออกมาแนวใดนะพวกเจ้าจิบ่ได้ให้ให้ใบย่องยอละตื้มบ่นะจิได้ใบย่องยอผู้นำดีเด่นอีกตื้มขั้นหนึ่งบ่นะ ข้อยอยากให้อ่าคนที่ให้หั้นนะให้ด้วยความจริงใจให้ด้วยความจริงนะ บ่แม่นให้ด้วยการตั๋วลาวนะ ให้เราแบบนี้หันเราก็ดีใจอยู่เนาะซุมค่อยบ่ได้ดีใจ เพราะว่าประเทศพวกค่อยหันยังถนนหนทางยังผุพังนะ ให้มาแล้วหันมันบ่ได้ตรงกับสภาพความเป็นจริง มันก็คือว่าอันตัวเล็กน้อยเล่นได้นะ สภาพอยู่ในประเทศหันเบิ่งทีละนะถนนหนทางเอ่ยนะ ชีวิตประชาชนหันดีขึ้นบ่มันก็บ่ได้ล่ะ แถมบ่พอนี่อันรัฐหันยังบ่ช่วยเขาซ้ำนี่ อันที่สวนมันต้นเขาหากระทือกัน จีนสัมปทานไป ทั้งๆที่เขาบอกคือว่าให้ถ้าให้เราหันขุดมันต้นออกก่อน ให้มันต้น อ่า ถึงหน้าขุดก่อนแล้วค่อยว่ากันนะที่ดินมองนั่นนะ ถามว่ารัฐอยู่ไสเป็นหยังคือบ่ไปซ่อยเขาล่ะ ก็บ่ได้ไปซ่อยเขา แล้วพวกเจ้าให้ผู้นำดีเด่นเข้าไป นี่ ลงไปเบิ่งแถวภาคใต้ไหมนะคนเดือดร้อนนะเต็มไปเลยได้มีคลิปออกมาแล้วก็บ่มีคลิปออกมานะ บ่ว่าแต่ภาคใต้ภาคเหนือก็คือกันนะ ที่เขาให้สัมปทานพื้นแผ่นดินให้กับคนจีนนะ อันใดก็ว่าที่ดินของรัฐ อันใดก็ที่ดินของรัฐนะทั้งๆที่พวกเขาก็สร้างมาแต่โดนแต่นานแม่นอยู่บางพื้นที่เขาก็บ่ได้มีใบตาดิน แต่ว่าเขาก็ เฮ็ดที่ดินมองนั่นทำมาหากินมาแต่โดนแต่นานแล้วเขาบ่ได้มาเพิ่งมาเฮ็ดปีสองปีนี่บางพื้นที่นะ ถ้าผู้นำดีเด่นนี่ต้องลงไปช่วยเขาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ อันนี้ก็ว่าที่ดินของอ่าคำไตสีพันดอน อันนี้ก็ที่ดินของอันอันอย่างก็รัฐบ่ได้นะ อันก่อนแจ้เขาสัมปทานหันออกว่านะ บางคนนะ ทางบ้านทางเทิงกันแถวกันทางเทิงอยู่ทางภาคเหนือก็คือกันนะ ที่ดินนี่ก็เป็นของรัฐนี่ให้เขาสัมปทานนะเขาบ่ยอมก็เอาเขาไปขังคุก เอาเขาไปติดคุก บอกกับถ้าผู้ใดหัวแข็งหน่อยนึงก็อุ้มหายเขานะ นี่แห้งล่าสุดนี่นะนักปุ้นนักจี้อยู่ในประเทศนั้นเกลื่อนนะบ่ทันได้จับได้จักคน สั่งการไปได้แม่ให้สมกับเป็นผู้นำดีเด่นที่ ช่วยเหลือประชาชนนะผู้นำดีเด่นนี่ต้องช่วยเหลือประชาชนได้ดีสภาพประชาชนทุกมื้อนี่นะทุกง่ายเออทุกยากกลายมาเป็นทุกง่าย อ่าให้รางวัลผู้นำดีเด่นของเราค่ะนะนะ พวกแก้วกระไรเนาะ บ่อยากคิดบ่อยากฝัน ให้มาก็ให้ให้มันตรงสภาพความเป็นจริงนะเบิ่งประเทศสิงคโปร์ค่ะนะ น้ำแคมทางเขายังกินได้นะ เบิ่งสภาพเศรษฐกิจของไทยนั่นนะนักลงทุนเข้ามาหลายๆนะ แถมบ่พอเขาก็ให้สวัสดิการแก่กับประชาชนนะ คนผู้เฒ่าก็ได้อ่าเบี้ยสูงอายุ เด็กน้อยเกิดใหม่ก็ได้เงินนะอันค่าบุตรนะค่าอันเงินเกิดนะนะเอิ้นเงินก็ พอได้ฮู้บอกคนนี้ข้อยก็เริ่มนะ <laughs> นะอยากให้เขาให้แบบสภาพความเป็นจริงได้ซึ่ง ประเทศลาวหั่นนะอยู่ทุกมื้อนี่นะ อ่าสวัสดิการประชาชนก็บ่ได้มีนะ ไปโรงหมอก็จ่ายเองเต็มร้อยนะ แถมบ่พอข้าวยากหมากแพงนะ ข้าวยากหมากแพงยังบ่พอเงินเฟ้ออีก อยากให้ คนที่อยากให้ผู้นำที่ได้รับ รางวัลผู้นำดีเด่นหันให้มันสมกับที่เขาเบิ่งแยงประชาชนนะ อันนี้จังแม่นอย่างน้ำท่วมบ้านเฮือนประชาชนหันพุ่น ไปเบิ่งฟาร์มไข่ไก่พุ่น พอน้ำลดแล้วก็ค่อย โผล่หน้ามา <laughs> การช่วยเหลือจากรัฐบาลมีอย่างละบัดนี้ แถมบ่พอยังมีหน้ามาเปิดรับบริจาคอีกนะให้ระดมทุนให้ประชาชนช่วยประชาชนนะ รัฐบาลตัวควรลงไปช่วยเขานะนะรัฐบาลควรจกเงินออกมาตัวนะ บ่แม่นออกมายามใดกะพุ่นแด เบิ่งใส่ลูกหลานของรัฐบาลนี่พุ่นเฟอร์รารี่เอ่ยนะ มีแต่รถหรูหราเอ่ยนะส่วนประชาชนอยู่ในประเทศมีหยังล่ะบ่ได้มีหยัง <laughs> ทุกข์ง่ายจากทุกอ่ายากเป็นทุกข์ง่ายเนาะข้อยก็เว้าผิดละสองคำนี่ <laughs> สองเทื่อละนะ ให้รางวัลค่ะนะเทื่อหน้าให้รางวัลประเทศใดให้มันตรงกับสภาพความเป็นจริงอยู่ในประเทศอย่าให้รางวัลเพราะว่า ให้เพราะว่าเขาจะเป็นอ่าประเทศอันผู้นำอาเซียนนะนะ มันบ่ค่อยคล่องค่อยคือปานใดนะ